สวัสดีสวัสดีซีบังมาตั้งไม่ได้เฮ้บังหวันมาทำเลย บังเอียดพาบังหมาดมาจับปลาอีกแล้วซี ซึ่งฝากกดไลค์กดแชร์บังหมาดด้วยบังหมาดเปียกมาแล้ว นี่บังหมาดขออนุญาตจับก่อนนะบังพริกถ่ายนะโอเคเดี๋ยวบังพริกค่อยซูมไปเรื่อยๆบังหมาดจะ จับไปเรื่อยๆ
ดูบังเอียดดูบังเอียด
ทีนี้บังเอียดก็ได้พาหมัดมาเหมือนเดิม โอ้โหน้ำลึกใช้ได้
สวย
โอ้ โห ช้อนนี้ก่อนจะได้ไหมตัวอยู่ได้นะ ช้อนอย่างนี้ ช้อนอย่างนี้ ได้มาเร็วไม่รู้ปลาเลยเดี๋ยวดูก่อน เยี่ยมนะจ๊ะกุ้ง ไม่พอ
อืม
ดีดีดิผมจะดี
ได้มาก
จะตัวใหญ่ดีเจอตัวเล็กดีดิ
ไม่ได้มันเลย
เจอดีดิเจอตัวใหญ่ดิ เจอยัง
อยู่แล้วบ้องแกเลยเดียว
เลย
ตัวใหญ่กว่าแต่ว่ามัน มันโคตรเซียนเลย
มันมุดใช่ไหม
ไม่ต้องแรงแรงเลย
มีปีว่าอย่างนี้
ไม่มี
ดี ทำยากไปกัน
มันมีมาคนเดียว
มันไม่ได้ยากกุ้ง ยากนะ ที่ว่าให้มัน ตรงกลางให้คือเสร็จเสร็จเลย มันดูยิ่งไม่ถึง เราจะกวนให้เป็นเชือกให้หมด โอ้โหโอ้โหมันจะล้ม มันจะตีลังกา
ใช่มาถ้าเรา ทำให้เป็นเชือกหมดนั้นมันจะ หลุดออกมาหมดเลย
ได้ไปแล้วสองตัวปลาสวยงาม อีกตัวก็
ปากหนักไม่อยู่หลุดแค่เลยตัวนั้น ตัวใหญ่นาน
นี่ตอนนี้มาได้เล่นหนึ่งตัว
ได้มา
มา
อร่อย
ไม่ได้กลัว
ได้บ่อย
เรากลัว
ดีมาก
ไม่ยังก็เลยแต่โอเค ได้มาแล้วเลย ไปกวดกวดไปก่อน ได้มาแล้วหนึ่งนะ
ไม่ออก
ซึ่งมังพริกเบรกไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมาจะขึ้นไปให้ดูว่าได้กี่ตัว
มาเตะไม่ออก
โอเคไปเลยเฮมาดูกันเลยนะ บังหมัดได้กี่ตัววันนี้บังหมัดประจับมา ช่วงหมัดกลับมา ค่ำเลย บังหมัดก็กำลังจัดใส่ขวดเรียบร้อยแล้วหมัดจะบอกว่าได้กี่ตัว แล้วหมัดก็ไม่รู้ว่าบังเอียดได้กี่ตัวเพราะบังเอียดเอาหยอบไว้ มาดูกันว่าของหมัดกี่ตัว
พูดได้ว่าหลวงพ่อท่านหมดเดี๋ยวครับ
มาดูกันเลยซึ่งนี่ อันแรกอันดวนแรกบังหมัดจับปลาแบบนี้ได้ด้วยนี่ไง หนึ่งโหล
หนังที่มันกินอยู่แล้ว
สวยงาม
นะครับ
นั่นปลาสวยงามนะ เอฟ ซี ซึ่ง เอฟ ซี สังเกตเลยมีกุ้งด้วย
เออ มันอะไรเอาเราการทำตั้งหมดเดียวก็ได้
มีกุ้ง นั่นไงมีกุ้งมีปลา
ทำน้ำอะไรหกแล้วอันนี้
ก็นี่เลย
คาเทีย
มาเร็วมาออกมานี่ดิ
ยังมาจะยกให้ดูทีละตัวนะเพราะมันมืดแล้ว
ออกมากินข้าวดิเดี๋ยวกินนะ
นี่เลย หนึ่ง
อยากฟังวะ
เออไม่อยากสักวัน
ในเรื่องฟิตฟิตฟิต ใครล่ะ
ไม่โฟกัส เอฟ ซี
มาฟิตไม่อยากข้าวฟิตอ่ะ ไม่อยากตายได้ก่อน ไม่ต้องแลกก่อนพ่อ
โอ้ ไม่โฟกัสเลยทำไม โอเคโฟกัสแล้ว
มันได้อะไรไม่รู้เห็นได้ยาได้ยาวเลย
หนึ่ง
ใส่แจเลยใส่แจเลย
สอง นี่คือตัวที่สอง
สิบแปดเก้าสิบแปด อ่านาทีเลย
อาย
ไม่เห็น
อย่าเล่นเลย ผมว่าอย่างนี้นั่น
ไม่โฟกัส
เออปิดได้เลยปิดไว้ ค่ะ ค่ะไว้เมื่อไหร่
โอเค
เก็บไว้เนาะเก็บไว้ เก็บไว้เลยนะเก็บใส่ถุงนั่นเลยนั่นแหละถุงมันนะ
เวลาไปได้นี่เดี๋ยวเฉยนี่ ว่าคิดเลย
นั่นแหละถุงมันยังแล้วมันเอาออกมาจากถุงเลย
ก็กันมาเหมือนนั้น
เก็บใส่ในถุง
จ้างเดี๋ยว
ไง
เลยเออใส่ในถุงเลยเก่งเก่งเก่ง
เลย ตากินอะไรไปเห็นน่ะ
โอเคตัวที่สอง
เก่งเก่ง เก่งใส่เลยค่ะ
มันได้จนตาเอียงยี่ไหม
ตัวที่สาม
มาออก ออกมีแรงไม่อย่างนี้ตั้งแต่ ผมมาอีกหนอ
นี่นะ
คนที่ถือโกได้เลยอะ
ตัวที่สาม
คนในปากได้ว่า
สี่ร้อยห้าสิบ
เออ
แล้วก็นี่เลยตัวที่สี่
คุณคุณอ่ะ ที่แท้น่ะที่แท้คุณอ่ะ
ห้าเส้นคุณ ลงมาแล้วช่วงตังแล้วเลย
อืม
ไม่ตุ้มสิ
เออ
โอเคมันจะเพิ่มเสียงก่อน
ได้จงได้นั้น
เนี่ยลงมาได้หรอกเอ้ยลงไปบอกเรา
อืม
ตัวที่สี่
ชมรมคนยากยาประเทศนะ
อ๋อ
คือว่าไก่เครียดกันนะ
ดูเลย
เออ
อะไร
นี่
คือว่าเราฝั่งฟันมันคือควันไปได้ทำอะไรกันไม่ใช่
หลังเขียวด้วย บอกไว้ตัวที่สี่ ดอกสวย
คือเราพาจันนะมันก็คืออะไรกันเลย
ตัวที่ห้า
อืม
คือดาวอังคารนี่
ดูเลยนี่คือตัวที่ห้า
แต่นั้นไม่โอเคกันติดขึ้นไปแล้ว
ดาวอังคารเออก็คือเลย
มาแต่ว่า
นี่ตัวที่ห้า
อย่าทำเนี่ยให้ก็คือเป็นลานลานเลยนุ่งก็โจมเลย
นี่คือตัวที่หก
อีกหนองหูอย่างหูเสือ
นี่ไงตัวที่หก
อยู่ได้
นี่ก็สวย
มันมีเมื่อหลวงก็ได้
แล้วจะสังเกตดู เอฟ ซี ดูคลิปข้างบน จะออกสีขาวๆ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะหมุนให้ดู มันไม่ได้ มันวิ่งโอเคนั่นไงดูเลย
ไอ้ดูเนี่ยเหลา
ซึ่งสวยตัวนี้ คลิปข้างบนจะออกสี
กล้องไหนดูต่อ
ขาวๆสิดูเลยนั่นไง
ของข้าวแล้ว
ขึ้นมา
ครับนี่ก็กินลูกตองไม่ได้เลยมดมดโอกาสเลย
เดี๋ยวก็ไม่ขึ้นนะ เห็นไหมดูคลิปบน เอฟ ซี
โอ้ดูเนี่ยนี่
จะแปลก ซึ่งดูตัวนี้เลยนี่คือ
ดู เนี่ยดูเนี่ย
ไม่ได้
คลิปคลิปบน
แยงยังใกล้อะ
ตัวปกติเห็นไหมจะออกสีขวาๆ
เขาบอกว่า
เห็นไหมดูคลิปบนเลย
นู่นอะไร
ซึ่งต่างจากตัวนี้เลย เอฟ ซี
มันมองไม่ได้ว่าเขาเรียกว่า
ดูเลยคลิปบนจะเป็นสีขาว
ไม่หกแล้ว
หางเป็นสีฟ้าสวย
ต้องต้องหยกไปก่อน
ท้องจะออกออกสีน้ำเงิน ลายสวยตัวนี้ ซึ่งยังไม่ใหญ่เท่าเลยแต่ยังหมัดต้องเก็บไว้ก่อนนะตัวนี้ เอาให้ดูแบบข้างบน นี่ไงเห็นไหมคลิปหลังจะเป็น ออกสี ขาว
การจงภาษาจงประมาณนี้กับเนี่ยมันต้องปิดแน่นอน
ๆสีขาว สีขาวสวย
มันต้องปิดจ้า ผมมันอยู่ไกลกันล่ะ คนเดียวคนมาแล้ว
หมดให้ดูชัดๆมันจะไม่นิ่งมันวิ่งอย่างเดียวสิ
โอเคได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวมาครับ
โอ้ แม่ถ่ายจีหือ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงคลิปหลังจะเป็นสีขาวที่สังเกต คลิปข้างบน เป็นสีขาวโอเค กี่ตัวแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้ว เจ็ด อืม ตัวที่เจ็ด ซึ่งมันก็เห็นอย่างมันดูจากบนซึ่งมันตัว เป้งมากนี่ไงเจ็ด
เราคนว่า มาพูดว่า
ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่บังเอียดให้บังเอียดให้มาตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มาก สวยตัวที่เจ็ด
มามันมาเดินนี่จ้ะ
ตัวที่แปดดูเลย
ไอ้นี่
ตัวที่แปด ซึ่งเป็นปลาน้ำเค็มสามตัวนะ เอฟ ซี ซึ่งอยู่ในน้ำทะเล เห็นไหมตัวนี้ข้างบนหลังครีบหลังเห็นไหมเป็นสีฟ้า ดอกสวยงามเป็นสีฟ้าแต่ตัวเมื่อกี้ เป็นสีขาว สวยตัวนี้ก็สวย แปด เก้า หนึ่งเก้า ส่วนตัวนี้ น่าจะหางเหลืองนะ เอฟ ซี มาขอดูก่อนว่าหางเหลืองไหม ขอดูก่อน ใช่แล้วตัวนี้หางเหลือง เอฟ ซี เห็นไหมครีบข้างบนก็จะมีสีเหลืองเหลืองขอบสีขวาแล้วก็หางขอบสีขวาแล้วก็วงข้างในสีเหลืองตัวนี้เป็นหางเหลือง อะไรแล้วแปดเก้าสิบ โอเค nine เก้าตัว โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็สิบโถนี้ เป็นปลาสวยงามรวม สวย
ไว้หมดจ้า
เห็นไหม เห็นไหม สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้มืดออกมาขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วย เอฟ ซี ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหลาย ออกมาขอลาฮับเปรเฮ